ว้า มาแล้วคนอ่ะ โอ้ มากันสะบะระทึมอ่ะ
เชี่ย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ประเพณีรับน้อง ที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น เด็กใหม่อย่างพวกมึงทุกคน กำลังจะต้องโดนรับน้อง ในแบบที่ไม่ธรรมดาด้วย แต่เป็นในแบบที่ สยองขวัญ สัสสัส เอาล่ะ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 ไหน ใครเป็นเด็กใหม่ มึงชื่ออะไรเด็กใหม่
จูเนียร์
ดังดัง
จูเนียร์
ดังขึ้นอีก
จูเนียร์
เด็กใหม่อย่างพวกมึงอ่ะ คงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าต้นไม้แห่งนี้มีความสำคัญยังไง ต้นไม้แห่งเนี้ยอยู่มาก่อนที่โรงเรียนแห่งนี้จะเกิดขึ้นมาอีก พูดมาขนาดเนี้ย พวกมึงคงรู้แล้วใช่ไหมว่าต้นไม้เนี่ย แม่ง จะมีเหี้ยอะไรสิงอยู่
ใครไม่อยากเจอดีก็อย่ามองขึ้นไป
แล้ววันนี้ มึง จูเนียร์ มึงจะต้องพิสูจน์ความกล้าของมึง ด้วยการที่มึงจะต้องไปใต้ต้นไม้ต้นนั้น ก็เอาดินอะ มาทาที่ใต้ตา แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่เป็นเวลาห้านาที แค่นี้มึงทำได้ไหม
แล้วทำไมพี่ไม่ทำกับผมอ่ะ
หุย มึงเข้าใจคำว่าประเพณีที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นไหม กูให้ทำอะไรมึงก็ทำทำไปเถอะหรือว่ามึงป๊อต
ก็ได้
ระวังจะเจอผี
ผี อ๋อผี
นี่มึงไม่กลัวเลยเหรอวะ ดี งั้นมึงก็เชิญเลย ทีนี้มึงมองขึ้นไป มึงเห็นอะไรวะ พี่แล้ววะ เฮ้ยมึงจะไปไหน
ไม่อยากทำแล้วอะ
หรือว่ามึงกลัว
ไม่ได้กลัว
งั้นมึงก็มองขึ้นไป เงียบทำไม มึงเห็นอะไร
เขาไม่ให้บอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยจูเนียร์ไม่โดนสิงแล้ววะ
อย่ายิ้มสิจูเนียร์อย่ายิ้ม ฮึบ อย่ายิ้มสิจูเนียร์อย่ายิ้ม ฮึบ